สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Linux นะครับก็สำหรับในคลิปนี้ครับก็เราจะมาทำความรู้จักกับตัวโครงสร้างของระบบปฏิบัติการ Linux แบบใหม่นะครับที่เริ่มได้รับความนิยมกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมก็อันนี้ก็เราจะเรียกมันว่า Immutable OS นะครับผมก็หรือที่เราเรียกภาษาไทยก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่แก้ไขไม่ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับ Immutable ตัวนี้กันนะครับว่ามันมีความแตกต่างจากระบบปฏิบัติการ Linux Distribution อื่นๆอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็เราก็มาทำความรู้จักกับ Immutable OS ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมก็นิยามของ Immutable OS เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรยากเลยนะครับก็คือเป็นระบบปฏิบัติการที่มีส่วนของ System ครับหรือส่วนที่เป็นแกนกลางของระบบเนี่ยไม่สามารถแก้ไขได้นะครับผมปกติแล้วเนี่ยการติดตั้งหรือการใช้งานตัวระบบปฏิบัติการ Linux ทั่วๆไปเนี่ยการติดตั้งโปรแกรมเพิ่มเติมหรือการตั้งค่าระบบอะไรพวกนี้เราสามารถทำงานได้ปกติอยู่แล้วนะครับแต่ Immutable OS เนี่ยในส่วนที่เป็นการติดตั้งโปรแกรมหรือการ setup พวกติดตั้งตั้งค่าระบบอะไรพวกนี้เราจะไม่สามารถทำงานได้ในรูปแบบเดิมนะครับผมเราจะต้องมีการเปลี่ยนวิธีการใช้งานของตัวระบบปฏิบัติการตัวนี้นะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างของอย่างที่เรียกว่า Immutable OS นะครับผมก็ส่วนที่สำคัญแล้วก็เป็นเบื้องหลังของตัว Immutable OS ก็จะเป็นตัวซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า OSTree นะครับผมก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่ทำงานเป็นเบื้องหลังของตัวระบบนะครับผมปกติแล้วเนี่ยการติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้เราจะติดตั้งแบบเราลง OS ไปลงระบบไปแล้วก็เราลงพวกโปรแกรมนะมันจะมีพวก lib หรือ lib ก็คือเป็นตัวโปรแกรมที่เขียนเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อที่จะให้ผู้พัฒนาโปรแกรมเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียกฟังก์ชันที่เขาทำขึ้นมาเพื่อให้ทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น lib ซึ่งปกติมันจะอยู่ในส่วนที่เป็นระบบนะครับพอมาในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น Immutable เนี่ยส่วนตัวนี้มันจะแก้ไขไม่ได้นะมันก็เลยทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยจะต้องทำงานที่เป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับของตัวระบบนะครับซึ่งส่วนตัวนี้เราสามารถที่จะแก้ไขหรือเพิ่มเติมอะไรก็แล้วแต่ได้นะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้เราจะไม่สามารถทำอะไรได้นั่นเองนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยมันก็จะมีคำถามอยู่อย่างหนึ่งก็คือในเมื่อตัวที่เป็นโครงสร้างของตัวระบบปฏิบัติการมันไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือปรับปรุงอะไรกับมันได้นะครับผมแล้วเราจะทำการอัปเดตตัวของระบบอย่างไรนะครับแต่นี้เนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของการอัปเดตโปรแกรมในรูปแบบของข้างบนก็เป็น mutable ก็คือแบบทั่วไปที่เราใช้งานกันส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นการอัปเดตระบบที่เป็น immutable นะครับผมก็ถ้าเป็นระบบทั่วไปเนี่ยถ้าเราจะอัปเกรดตัว โปรแกรมหรือตัวระบบขึ้นมาเนี่ยเมื่อเราอัปเกรดปุ๊บ reboot มันก็จะมีตัวแอปพลิเคชันมันก็จะมีเวอร์ชันงอกขึ้นมา หรือจะเป็นเวอร์ชันใหม่แทนที่เวอร์ชันเก่าอะไรประมาณนี้นะครับผมโดยโครงสร้างตัวระบบที่ทำงานเนี่ยก็ยังคงเป็นรูปแบบเดิมนะครับผมนี่ก็จะเป็นรูปแบบของที่เราใช้งานทั่วไปนะครับพอมันเป็น immutable เนี่ยโครงสร้างตัวระบบเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะครับวิธีการอัปเดตก็คือเราก็ทำการลบของเก่าทิ้งไปเลยแล้วก็สร้างอันใหม่ขึ้นมาแทนที่นะครับที่เป็นตัวใหม่เข้ามาแทนที่ของเดิมนะครับผมมันเลยทำให้การใช้งานเนี่ยมันมีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าในขณะที่เปลี่ยนโครงสร้างของตัวโปรแกรมจากเวอร์ชันหนึ่งไปอีกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ยคือมันสามารถที่จะสลับและทำงานได้ทันทีนะครับโดยไม่จำเป็นต้อง reboot เครื่องด้วยซ้ำนะครับผมสลับในตัวของ Immutable นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของการอัปเดตโปรแกรมของตัว Immutable OS ครับก็คือต้องเวลาอัปเดตเนี่ยจะต้องอัปเดตทั้งก้อนนะครับผมเราจะไม่สามารถที่จะอัปเดตบางแพ็กเกจได้นะทีนี้เนี่ยเราทำความรู้จักในส่วนของ Immutable OS ไปแล้วนะครับผมก็ทีนี้เนี่ยคือมันก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมจะต้องเป็น Immutable ด้วยล่ะในเมื่อรูปแบบการทำงานแบบเดิมๆก็สามารถใช้งานได้นะครับทีนี้เนี่ยอันนี้แล้วก็จะเป็นหน้าจอข้อผิดพลาดของตัวการอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับผมอันนี้ก็จะอาจจะเก่าหน่อยนะหลายคนอาจจะเคยเจอหรืออาจจะไม่เคยเจอก็ได้นะครับผมในข้อผิดพลาดที่แสดงขึ้นมาให้ดูเนี่ยมันคือการติดตั้งโปรแกรมที่ผิดพลาดนะครับผมเพราะว่าการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้เข้าไปเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้สิ่งที่ว่า library นะครับที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นโปรแกรมเพิ่มเติมนะที่ตัวโปรแกรมหลักของเราเนี่ยเรียกใช้นะครับผมโปรแกรมตัวนี้เวอร์ชันที่มากกว่าหรือเท่ากับเท่านี้แต่ว่าในเครื่องที่เขาติดตั้งมายังเป็นเวอร์ชันนี้อยู่นะครับมันเลยทำให้ลงไม่ได้นะครับผมมันก็จะพ่วงอะไรแล้วเต็มไปหมดเลยซึ่งไอตัวแพ็กเกจที่พ่วงกันมาเนี่ยเราจะเรียกว่า dependency นะครับผมซึ่งไอ้ dependency เนี่ยมันสร้างปัญหาให้กับ Linux ในหลายๆ distro นะครับผมก็การอัปเดตหรือการติดตั้งโปรแกรมอะไรอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็จะพ่วงพวก library หรือที่เรียกว่า dependency เข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็การติดตั้งโปรแกรมอีกตัวหนึ่งซึ่งอาจจะเรียกในส่วนของแพ็กเกจชื่อเดียวกันแต่อาจจะเป็นคนละเวอร์ชันเนี่ยเมื่อมันก็จะมีปัญหาก็คือโปรแกรมทั้ง2ตัวเนี่ยมันอาจจะตีกันเองนะครับผมมันเลยทำให้โปรแกรมอาจจะมีตัวหนึ่งที่ใช้งานได้ตัวอาจจะใช้งานไม่ได้หรืออาจจะใช้งานไม่ได้ทั้งคู่เลยนะครับถ้าติดตั้งพร้อมกันนะครับก็มันเป็นปัญหาในรูปแบบของการใช้งานแบบเดิมๆนะครับผมซึ่งในปัญหาของ dependency ของตัวระบบปฏิบัติการ Linux เนี่ยคือมันก็สามารถแก้ไขได้นะครับในด้วยการใช้ตัวจัดการแพ็กเกจที่ไม่ต้องพึ่งในส่วนของ dependency อย่างพวก Flatpak หรือ Snap นะครับผมซึ่งในส่วนของ Flatpak เนี่ยเราก็คุยกันไปแล้วนะครับผมก็สามารถที่จะย้อนไปดูในวิดีโอเก่าได้นะครับซึ่งในตัวของ Flatpak เนี่ยมันก็ทำให้ ความเป็น Immutable OS เนี่ยมันมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่าตัว Immutable เนี่ยมันส่วนของระบบเนี่ยเราแก้ไม่ได้ แต่ว่าเราก็ยังสามารถที่จะติดตั้งโปรแกรมต่างๆนะที่ในส่วนของ Flatpak ได้นะครับผมมันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมได้อย่างเหมือนที่เราใช้ Linux Distribution อื่นๆ ที่ใช้รูปแบบการติดตั้งแพ็กเกจแบบดั้งเดิมได้นะครับผมก็เลยทำให้ Immutable OS เนี่ยก็เริ่มได้รับความนิยมขึ้นมานั่นเองนะครับ มาต่อนะครับผมก็ทีนี้เนี่ยในข้อดีของตัว Immutable OS เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือความปลอดภัยนะครับผมสำคัญเลยเพราะว่า Immutable เนี่ยคือแน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขส่วนที่เป็นระบบได้ และแน่นอนว่าไวรัสหรือ malware หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันสามารถเข้าถึงส่วนที่เป็นระบบได้เนี่ยแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปทำอะไรกับในตัวของส่วนที่เป็นระบบได้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้มันนั่นเองนะครับผมอะไรทำให้ระบบแบบนี้นะมีความปลอดภัยมากกว่าระบบปฏิบัติการแบบดั้งเดิมนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของเพิ่มความน่าเชื่อถือนะครับผมอันนี้แปลมาจาก คำว่า reliable นะครับผมก็ทีนี้เนี่ยคือปกติแล้วการอัปเดตโปรแกรมแต่ละตัวอะไรเงี้ยถ้าอัพไปแล้วมันมีปัญหาเงี้ยเราจะถอยหลังเนี่ยมันทำได้ยากนะครับผมมันก็จะมีปัญหาลุงลังแพ็กเกจอะไรตีกันอะไรเงี้ยมันก็จะแก้ไขได้ยาก แต่พอมาเป็น immutable เนี่ยการอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยมันอัปเดตทั้งก้อนนะครับซึ่งถ้าอัปเดตแล้วมันมีปัญหานะครับเราสามารถที่จะถอยกลับไปใช้เวอร์ชันก่อนหน้าได้ทันทีนะครับก็มันเลยทำให้ระบบที่เป็นลักษณะอย่างนี้ก็สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นแล้วก็มีความน่าเชื่อถือสูงนะครับต่อมานะครับผมข้อดีออกมาก็คือบริหารจัดการง่ายนะครับผมเพราะว่าในระดับ user อย่างเราเนี่ยคือใช้งานตัวระบบปฏิบัติการเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้งานอะไรได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับเราไม่ได้ หรือแงะแค่เก่าอะไรกับมันมากนะก็ทำให้การอัปเดตโปรแกรมการติดตั้งโปรแกรมหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ง่ายนะครับผมเราไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้อะไรมากนักนะเพราะว่าส่วนที่เป็นระบบเนี่ยซึ่งมีความซับซ้อนสูงเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเข้าไปทำอะไรกับมันได้นะครับผมเราก็ทำงานได้แค่ส่วนที่เป็นพื้นที่ของ user นะครับผมหรือที่เรียกว่า user space เนี่ยเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอต่อการใช้งานระบบแล้วนะครับง่ายดีไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับประมาณนะครับผมข้อดีอย่างหนึ่งก็คือลดระยะเวลาในการปิดระบบหรือที่เรียกว่า down time นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยการอัปเดตซอฟต์แวร์หรืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งถ้าอัปเดตแล้วเนี่ยบางโปรแกรมหรือบางระบบเนี่ยจะต้องหยุดการใช้งานในส่วนของระบบตัวนั้นออกก่อนถึงจะสามารถจะอัปเกรดแล้วก็ใช้งานต่อได้นะครับจะต้องปิดระบบแล้วก็อัปเกรดให้เสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับแต่พอมาเป็น immutable เนี่ยคือโปรแกรมมันอัปเดตทั้งก้อนแล้วก็สามารถที่จะสลับใช้งานได้ทันทีนะครับผมมันเลยทำให้ลดระยะเวลาในการปิดระบบลงได้เป็นอย่างมากเลยนะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายก็คือข้อดีของ immutable ก็คือเพิ่มลดทรัพยากรได้ดีขึ้นหรือที่เรา การสเกลนะครับผมเรียกว่าคือปกตินะถ้าเราลงเซิร์ฟเวอร์หรือลงอะไรอย่างงี้นะครับผมถ้าเราจะเพิ่มอุปกรณ์หรือเพิ่มฮาร์ดแวร์เพิ่มแรมเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีจะต้องเซตอุปกรณ์เซตในเรื่องของโปรแกรมเซตอะไรใหม่นะครับผมถ้าเป็นระบบแบบดั้งเดิม แต่พอมาเป็น Immutable เนี่ยคือถ้าเรามีอัปเกรดเซิร์ฟเวอร์มาเราย้ายเซิร์ฟเวอร์หรือใช้คอมที่แรงขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาระบบเนี่ยส่งเข้าไปที่เครื่องใหม่แล้วก็สามารถทำงานได้ทันทีนะครับผมไม่ต้องไปปรับแก้อะไรกับมัน เพราะว่ามันแก้ไม่ได้นะครับผมก็ส่งมันไปเลยทั้งก้อนนะครับจบนะไม่มีอะไรเยอะมากทำได้ง่ายนะครับต่อมานะครับผมก็เราพูดถึงข้อดีของมันแล้วนะครับ เราก็มาพูดถึงข้อจำกัดของตัวโครงสร้างของ Immutable OS นะว่ามันมีข้อด้อยอะไรบ้างนะครับผมก็อย่างแรกเลยก็คือใช้เวลาในการเรียนรู้มากขึ้นนะครับหรือเขาใช้คำว่า learning curve นะครับผมต้องมาเรียนรู้โครงสร้างการทำงานของมันใหม่ทำอะไรใหม่ เพราะว่า Immutable เนี่ยมันก็ไม่ได้มีโครงสร้างในการทำงานของตัวระบบที่เหมือนกับที่ใช้กันอยู่ทั่วไปนะครับผมมันก็จะมีส่วนที่แตกต่างออกไปอยู่พอสมควรนะครับต่อมานะครับผมก็สามารถปรับแต่งระบบได้ยากนะครับผมก็อย่างที่บอกคือส่วนที่เป็นระบบเนี่ย system เนี่ยมันแก้ไม่ได้นะครับการที่จะปรับแต่งอะไรกับมันเนี่ยคือเราจะต้องทำการสร้างทรัพยากรสร้างตัวที่เป็นแกนกลางของตัวที่เป็นระบบเนี่ยขึ้นมาทั้งก้อนนะครับผมเขาเรียกว่าการ build image นะครับทำมาทั้งก้อนเองนะครับผมมันเลยทำให้ทำได้อะไรจะแก้อะไรตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ยากนะครับผมต่อมานะครับผมต้องใช้ถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็นเดสก์ท็อปเนี่ยก็จะต้องพึ่ง Flatpak หรือ Snap ในการติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับผมเพราะว่าระบบแบบเดิมเนี่ยคือมันก็สามารถติดตั้งได้ค่อนข้างยากนะครับผมถึงแม้จะมีแอปอย่างพวก OS3 หรืออะไรพวกนี้ก็มันก็ติดตั้งยากอยู่ดีใช้ Flatpak หรือ Snap เนี่ยในการลงแอปพลิเคชันเนี่ยจะง่ายกว่านะครับต่อมานะครับผมใช้เนื้อที่ในการติดตั้งมากกว่าแบบดั้งเดิมนะเพราะว่าการอัปเดตซอฟต์แวร์ตัวระบบแบบนี้เนี่ยคือเราต้องอัปเดตทั้งก้อนนะครับผมก็อย่างที่บอกไป ซึ่งการที่เราอัปเดตทั้งก้อนเนี่ยก็คือเราจะต้องเสียเนื้อที่ในการติดตั้งตัวอัปเดตเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าเราต้องมี Image หรือที่เป็นระบบที่เป็นก้อนเก่าอยู่แล้วนะครับใช้เนื้อที่ส่วนหนึ่งแล้วก็เราก็ต้องมีเวอร์ชันใหม่อีกส่วนหนึ่งทั้งก้อนที่มีลักษณะการทำงานเหมือนกันนะครับแต่คนละเวอร์ชันเพิ่มมาอีกก้อนหนึ่งก็คือเราต้องเสียเนื้อที่ไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับในการเตรียมที่จะอัปเดตโปรแกรมแต่ละตัวนะครับในแต่ละครั้งซึ่งมันก็ต้องใช้เนื้อที่ในการติดตั้งมากขึ้นนะครับแต่มันก็ข้อดีที่มันสามารถที่จะสลับไปกลับได้นะครับผมโอเคก็สุดท้ายนะครับผมก็การอัปเกรดซอฟต์แวร์ทำได้ยากนะครับก็อย่างที่บอกไปคือมันถ้าอัปเกรดทีละตัวเนี่ยมันทำได้ยากนะแต่ถ้าอัปเกรดทั้งก้อนเนี่ยมันก็อาจจะสะดวกกว่านะซึ่งการอัปเดตแบบทั้งก้อนเนี่ยคือมันจะสะดวกกว่าก็จริงนะครับแต่ว่าในการอัปเกรดซอฟต์แวร์แบบทีละตัวอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะต้องมีแพ็กเกจอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยคือมันไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับเราจะต้องอัปเกรดทั้งก้อนเลยนะครับผมมีกี่ตัวก็ต้องสั่งอัปเกรดทั้งหมดนะครับผมก็มันเลยทำให้ การอัปเกรดซอฟต์แวร์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันยุ่งยากมากกว่านะครับโอเคนะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของตัว Immutable OS นะครับมานะครับผมเราก็จะมาดูว่ามี Linux Distribution ตัวไหนบ้างนะครับที่ใช้ความสามารถของ Immutable ขึ้นมาครับผมตัวแรกเลยก็คือตัวนี้ก็จะมีชื่อว่า Blend OS นะครับผมนี่ตัวนี้ซึ่ง Blend OS เนี่ยถ้าหน้าจอเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีหน้าจอที่เป็น Fedora เป็น Ubuntu นะครับแล้วก็มี Arch Linux อีกนะครับผมอันนี้เนี่ยคือเขาใช้ความใช้ที่เป็นคุณสมบัติของ Immutable ที่ตัวที่เป็นระบบแกนกลางระบบเนี่ยที่แก้ไขไม่ได้นะแต่ว่าในส่วนที่เป็นชั้นบนขึ้นมาเนี่ยส่วนที่เป็นระบบแพ็กเกจหรือระบบไอตัวของหน้าเดสก์ท็อปอะไรเนี่ยที่สามารถที่จะลงแบบแยกส่วนได้อะไรได้เนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวระบบปฏิบัติการแบบนี้สามารถที่จะมองเห็นเหมือนกับมี Linux ใดๆ distro เปิดใช้งานพร้อมกันได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคุณสมบัติพิเศษครับของ Immutable OS นะครับผมที่สามารถที่จะทำได้นะครับผมถ้าเป็นLinux Distro แบบธรรมดานะที่เราเคยใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันไม่สามารถที่จะ ทำในลักษณะแบบนี้ได้นะครับต่อมานะครับผมก็อันนี้เนี่ยหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับกับตัวระบบปฏิบัติการ Fedora นะครับผมก็เป็น distro ในเครือของ Red Hat นั่นเองนะครับผมก็อันนี้เนี่ย Fedora เนี่ยเขาจะมีเวอร์ชันพิเศษที่มีชื่อว่า Silverblue นะครับผมก็หน้าตาการทำงานต่างๆจะเหมือนกันกับ Fedora เวอร์ชันปกติเปี๊ยบเลยนะครับแต่จุดที่แตกต่างก็จะเป็นแค่ความเป็น Immutable นะที่ระบบเขาแก้ไม่ได้ซึ่งจะต้องลงแอปพลิเคชันผ่าน Flatpak นะครับผมส่วนการอัปเดตอะไรต่างๆก็ต้องพึ่งตัวที่เป็นแกนกลางหลักอะไรที่เป็นการอัปเดตแบบทั้งก้อนนะซึ่งใช้ OS 3 อะไรประมาณนี้นะครับผมก็การอัปเดตเนี่ยจะต้องเป็นการอัปเดตแบบพิเศษนะครับผมก็งานใช้งานเนี่ยอาจจะมีบางจุดที่แตกต่างไปจาก Fedora เวอร์ชันปกติอยู่บ้างนะครับแต่ว่าก็ในถ้าเป็นเดสก์ท็อปเนี่ยก็ไม่ค่อยมีความแตกต่างไปจากเวอร์ชันปกติสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นในตัวของตัวนี้มีชื่อว่า Vanilla OS นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นLinux ที่เอาพื้นฐานมาจาก Ubuntu นะครับผมใส่ความเป็น Immutable OS เข้าไปนะครับผมก็การใช้งานเนี่ยเขาจะเหมือนกับในตัว Fedora มากกว่านะแต่โครงสร้างภายในเขามันเป็น Ubuntu นะครับผมก็การอัปเดตโปรแกรมอะไรต่างเขาใช้คำสั่งพิเศษนะครับผมซึ่งไม่ใช่ apt อะไรแล้วนะครับอันนี้เนี่ยคืออาจจะต้องเรียนรู้เพิ่มเติมบ้างอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับผมก็การใช้งานน่าจะไม่ได้ต่างกับ Fedora ที่ พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับในตัวอย่างของ Immutable OS นะครับที่หยิบยกเข้ามาให้ดูนะครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองค้นหาแล้วไปเล่นกันดูนะครับโอเคครับก็สำหรับในเนื้อหาของ Immutable OS นะครับผมก็จะมีเนื้อหาประมาณนี้นะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับที่ จะนำตัวระบบปฏิบัติการ Linux ที่มีโครงสร้างลักษณะการทำงานแบบนี้เอาไปใช้เนี่ยก็สามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งไปใช้งานได้ทันทีนะครับผมซึ่งปกติแล้วเนี่ยImmutable เนี่ยจริงๆมันก็มีมานานแล้วนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยมใช้กับพวกระบบที่เป็นคลาวด์นะครับหรือพวกที่เป็นพวก IoT ต่างๆนะครับเพราะว่า โครงสร้างของตัวระบบแบบนี้คือเขาเน้นในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็การอัปเกรดซอฟต์แวร์ที่ปกติเราก็อัพทั้งก้อนอยู่แล้วนะก็เลยทำให้ ความเป็น Immutable OS เนี่ยมันทำให้มันตอบโจทย์กับงานในลักษณะนั้นมากกว่าแล้วก็พวกที่เป็น IoT หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะอัปเกรดผ่านความสามารถที่มีชื่อว่า OTA นะครับผมก็เขาก็อัปเกรดทั้งก้อนเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือระบบปฏิบัติการในโทรศัพท์มือถืออย่าง Android เนี่ยก็มีการทำงานในลักษณะแบบ Immutable เช่นเดียวกันนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็ในเนื้อหาของ Immutable OS ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับในคราวหน้าครับสวัสดีครับ